วันนี้ครับเรามารู้จักตัวจริงกับผู้ใหญ่พลนะครับ สวัสดีครับผมแนะนำชื่อหน่อยครับ
ครับ ผมผู้ใหญ่พลมีใจดีครับ อยู่หมู่สองวังจันทร์ตำบลวังจันทร์อำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับ ก็ได้ทำส่วนเศรษฐกิจพอเพียงที่ที่ทำมานี้ก็ใช้เวลา สี่ห้าปีแล้วครับ เพราะว่าเราเดินตามรอยพ่อมาทุกทุกอย่าง คือเราก็ไม่ได้ปลูกอะไรที่เป็นเชิงเดี่ยว คือจะมีมะม่วงมีลำไยมีมะยมชิดมีโกโก้อะไรเงี้ยเราก็จะปลูกแซมกันในในในส่วนเดียวกัน ส่วนที่หญ้าที่มันรกมาเราก็ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นมากๆ แล้วเราก็ตัดไปให้ให้งัวกินครับในในในส่วนนี้ คือเราก็จะไม่ไม่ทิ้งแต่เราจะไม่ไม่ใช้พวกเคมีเราจะใช้เป็นอินทรีย์ทั้งหมด
ครับผม
ที่ที่ทำครับ
ในส่วนจุดนี้ผู้ใหญ่เป็นสวน เป็นสวน เป็นสวนฝรั่งใช่ไหม
ครับส่วนฝรั่ง
อ๋อเป็นสวนฝรั่ง อันนี้แหละครับ
อ๋ออันนี้มันคือช่วงช่วงนี้มันมันร้อนครับมันร้อนมากแล้วก็เราไม่ได้ไม่ได้ใช้พวกยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยเราก็ต้องต้องมีให้พวกแมลงมันมีมีมีที่ได้ได้กินบ้าง
เป็นเป็นนั่นเลยเนาะ ครับผม
ถ้างั้นมันก็จะไปกินในลูกดีๆของเราหมด
อากาศร้อนก็มีผลกับผลผลิตของฝรั่ง
ครับมีมีมีผลผลิตกับฝรั่งด้วย
ด้วยนะครับ ในโซนนี้มีปลูกอะไรบ้างครับแปลผู้ใหญ่ปะผมพาผมดู
ส่วนตัวนี้ก็จะมีมะม่วงกับฝรั่งครับ
ครับผม
จะมีมะม่วงกับฝรั่งที่เราปลูกมะม่วงกินได้
อ๋อ
ก็เป็นเป็นมะม่วงกับฝรั่ง
มะอ๋อมะม่วงนี่ก็เก็บลูกไปแล้วนะครับ
ครับมะม่วงนี้ปีนี้ได้ไปสิบ สิบห้าตัน
อ๋อสิบห้าตัน ตันละพันกิโลนะครับ
ครับตันละพันกิโล
เดี๋ยวขอขออนุญาตถ่าย โอ้โห นี่ครับ ผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็สวนนายพลนะครับ เป็นผู้ใหญ่พลนั่นเอง สวนกว้างขวางครับ
คือลูกมันรสชาติมันจะมันจะดีครับแล้วมันก็ผิวมันก็จะไม่เหมือนเนี่ยผิวมันจะดีกว่า
นี่ก็กินได้เหรอครับ
ครับกินถ้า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 อย่างนี้แล้วกินได้เลยครับถ้าคืออย่างนี้แล้ว
อ๋อ
รสรสชาติมันจะดีมันมันมันไม่เหมือนที่ว่าฝรั่งเขาใช้พวกฉีดยาพ่นยาอะไรเงี้ยแล้วไม่ดีนี่ถ้าใช้ถ้าใช้อินทรีย์เนี่ยมันจะรสชาติมันจะหยั่งมันจะกรอบ
อันนี้ก็ห่อหุ้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
หวาน ครับ
แล้วขายกิโลเท่าไหร่ครับตตอนนี้
ช่วงช่วงนี้กิโลสิบบาทครับ
สวนฝรั่ง อ๋อสิบบาท
สิบบาทตรงนี้กิโลสิบบาท
อือฮึ
ก็โรงงานโรงงานก็ต้องการมากช่วงนี้ ส่งวันนึงก็ ถ้ามีช่วงนี้ก็ส่งได้ประมาณวันละสิบตัน
อ๋อส่งโรงงานแถวไหนครับผู้ใหญ่
มันเราจะมีส่งที่ประจวบชลบุรีอะไรเงี้ยแล้วก็ แถวนครปฐมครับ
อ๋อไปส่งไกลเนาะ
คือแถวนั้นก็จะเป็นโรงงานแปรรูปโรงงานกระป๋องผลไม้ผลไม้กระป๋อง
เราจะมีรถรับส่งอีกรอบใช่ไหมครับหรือว่าเรา
คือคือเราเราจะจัดรถส่งรถไปเลยไปไปไปรับโควต้าที่โรงงานแล้วเราก็มีคิวเข้าอะไร
โทษนะครับเอ่อแล้วที่ที่บอกว่า โลสิบบาทเนี่ย เดี๋ยวว่าครั้งหนึ่งผู้ใหญ่เก็บประมาณกี่ตันครับ
ครั้งหนึ่งก็ช่วงถ้าช่วงฝรั่งมันออกเดือนสิงหาอะไรเงี้ยมันก็เก็บได้ประมาณวันหนึ่งก็สี่ตันสามตันสี่ไม่ใช่วันนะครับอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งจะได้สี่สี่ตัน
อ๋อ ครับครับผมก็อาทิตย์ก็ได้ประมาณ สี่พันกิโลนะครับ
ครับ
อ๋อเยี่ยมครับ
แล้วเราปลูกทั้งหมดกี่ต้นครับในเนี้ยที่เรามีตอนนี้
เออปลูกกี่ต้นครับผู้ใหญ่
ตอนตอนนี้มีอยู่ห้าร้อยต้นครับ
ห้าร้อยต้น
ห้าร้อยต้น
ครับผม ก็นับว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
เขาสามารถเก็บได้ตลอดปีไหมครับ
มันจะมีอยู่อยู่ช่วงหนึ่งครับที่ว่า ถ้าเป็นช่วงเมษา เมษาพฤษภาเนี่ยจะจะห่อไม่ค่อยได้มันร้อนแล้วมันจะถุงมันจะร่วงถ้าเราห่อแล้วมันก็ร่วงหมดแต่ฝรั่งนี้มันจะออกทั้งปีครับ ออกทั้งปี พอพอนี้เราก็แต่งกิ่งพอเราแต่งกิ่งแล้วมันก็จะแตกดอกขึ้นมาใหม่
อ๋อเราต้องตัดแต่งกิ่งด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ต้องต้องตัดแต่งแต่งกิ่งด้วยแล้วมันก็จะออกมาใหม่
แล้วด้านการบำรุงรักษาล่ะครับผมขออนุญาตถ่ายต้นเนี่ย ก็ต้นนี้ประมาณต้นกี่ปีครับ
อันนี้ได้ได้สี่ปีแล้วครับ
นี่ครับต้นสี่ปีครับ แผ่กิ่งก้านสาขาเราต้องมีการ มีการตัดตกแต่งกิ่งอะไรไหมครับใส่ปุ๋ยใส่เออใส่ปุ๋ยต้องใส่อยู่ดีใช่ไหมครับ
ปุ๋ยปุ๋ยนี้เราไม่ได้ไม่ได้เออเราจะทำเป็นปุ๋ยหมักเอา ใส่ใส่ปุ๋ยหมักรอบรอบต้น ไว้แล้วก็ใช้ใช้น้ำหมักเราเนี่ยพ่น พ่นพ่นใช้น้ำหมักพ่นเอา จะไม่ใช้จะไม่ใช้ยาพวกฆ่าแมลงอะไรนี้ไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อใช้น้ำหมักพ่น ครับ ขอบคุณครับผมอ๋อ แล้วนี่ก็มี
ทางโน้นจะมีลำไยลำไยอยู่ทางแถวนี้
อ๋อลำไยก็มี
เดี๋ยวจะไปถ่ายลำไยอีกรอบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตชมสวนนะครับ
นี่
ลองถ่ายสิครับนี่ แล้วก็เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ จะ มาเป็นหมู่เป็นคณะ หรือว่าจะมาศึกษาสวนนายพลได้นะครับนี่ก็จะเป็น
อ๋อเรา
สวนหลากหลาย
คือเราจะรับโควต้าจากโรงงานมาเลยแล้วเราก็ไปส่ง
ก็จะเป็นสวนหลากหลายนะครับ มีสวนมะม่วงด้วยนะครับ
อ๋อเราจะเก็บแล้วไปส่งไปส่งครับไปส่ง
เยอะมาก
แล้วก็เราก็ไม่ได้ส่งที่ส่วนเราส่วนเดียวนะเพราะว่าเขา เราเนี่ย เราต้องรับซื้อเขาไปด้วย
นี่
ไปให้ได้
เพื่อนๆนี่นี่ก็จะมีการ
ประมาณแปดเก้าตัน ต่อเที่ยว ต้อง
มีการห่อด้วย
ถ้าส่งอย่างไปเป็นขวดเนี่ยเราโตมา โล
มีการห่อด้วยนะครับ
ถ้าช่วงนี้กิโล กิโลละสิบบาท
เยอะมาก
ถ้าเราไปได้ก็ก็
ส่วนของผู้ใหญ่พลนะครับ
ก็ลดค่า
ก็เพื่อนๆที่เป็นมาจะมาเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นคณะก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาดูงาน เป็นสวนที่เศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อนะครับที่ผู้ใหญ่บอกไว้ สวนกว้างขวางอันนี้ก็จะปลูกผสมระหว่าง มะม่วงกับฝรั่งกันนั่นเองนะครับนะ กับฝรั่งนั่นเอง สวนหลากหลายครับ ลองดูสิครับ
คือไม่เราก็แต่งทิ้งไว้แล้วก็ไป ไปเลยทำ เพราะถ้าเราไป ไปสุกไฟตอน ไอ้ดินดินมันจะไม่เหมือนเป็น มันก็จะเปลี่ยนไปดินก็จะเปลี่ยนถ้าต้อง
อ๋อสุดยอดมากนี่ก็เป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงอีกสวนหนึ่งครับที่เป็นสวนของผู้ใหญ่ก็สามารถจะปลูก ได้หลายแบบนะครับ นี่ก็กิ่งก้านก็ที่ออกมานะครับ เอ่อก็จะเอามาเป็นสุ่มแล้วก็สามารถจะมาเป็นปุ๋ยบำรุงอยู่ในตัวนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสวนของ ผู้ใหญ่พลนั่นเองครับ
แล้วเขาอยู่ได้นาน โอ้ ปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้เจ็ดปี
ก็ปลูกครั้งอยู่นานได้ถึงเจ็ดปีนะครับก็เสียงผู้ใหญ่บอกเนาะ เสียงเสียงเสียงผู้ใหญ่บอก เดี๋ยว นะครับ แล้วก็ในในส่วนนี้ก็จะจะมีนะครับก็จะมี อยู่เนาะนี่ แล้วก็จะเป็นสวนฝรั่งนั่นเองนะครับ สวนฝรั่ง นี่นี่ก็มีนะครับ นี่ก็มี เออเดี๋ยวเราลองแกะดูดิ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลูกนี้ครับผมนี่ เมื่อกี้ผู้ใหญ่ก็บอกว่า โลละสิบบาทนะครับก็จะมีก็จะมี ก็จะมี รถไปส่งที่โรงงานเลยนะครับ นี่ ก็ที่ผ่านมาก็ขายได้ประมาณ สี่ตันก็ประมาณ สี่พัน กิโลนะครับแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงก็สามารถที่จะทำรายได้ ให้กับคนในครอบครัวได้นะครับผม ถ้า ถ้าไม่ขี้เกียจนะครับ ก็ขอเพียงขยันก็ ก็มีกินมีใช้ตลอดไปเนาะ สวนเศรษฐกิจพอเพียงของเรา สวนเศรษฐกิจพอเพียงของผู้ใหญ่พลนะครับคันนี้เนาะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับนี่ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ก็บางส่วนที่ไม่ให้มันเกิดขึ้นบางทีอาจจะมีแมงมุม หรือว่าแมลงแมลงเข้ามาเจาะ นี่ก็หลายหลาย หลายมันหลายอันเหมือนกันครับก็นี่ครับ ก็ในในการห่อก็จะป้องกันในเรื่องของแมลงเจาะ ได้เป็นได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมเอาเอาไปเดียวเดี๋ยวผมจะถ่าย นี่ก็เป็นสวนหลากหลายนะครับ วันนี้ Big Media เก้า รับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ